สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูอาหารญี่ปุ่นมาฝากกันอีกครั้งค่ะ นั่นก็คือข้าวหน้าไก่ราดไข่แบบญี่ปุ่นนะคะ เมนูนี้จะใช้ไก่เป็นส่วนประกอบหลัก แล้วก็จะมีไข่ข้างบนเยิ้มๆคล้ายๆกับข้าวหน้าเนื้อ แต่วันนี้เราจะใช้ไก่ทำแทนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบในการทำข้าวหน้าไก่ราดไข่แบบญี่ปุ่นกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลย ข้าวหุงสุก อันนี้แนนใช้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ มาหุงสุก น้ำซุปปลาแห้งค่ะ อันนี้ใครจะใช้เป็นซุปไก่ก็ได้ ไข่ไก่ค่ะ ต้นหอมแล้วก็หัวหอมค่ะ ไก่ค่ะ เนื้อไก่นั้นใช้เป็นเนื้อไก่เป็นเนื้อสะโพกนะคะ ที่เอากระดูกออกแล้ว มิรินค่ะ โชยุ สาเก แล้วก็ผงดาชิค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot t v ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำข้าวหน้าไก่ราดไข่แบบญี่ปุ่นกันเลยนะคะ นำกระทะใส่น้ำมันตั้งไฟ แล้วเราก็ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ไก่ลงไป ผัดให้ไก่สุกนะคะ ค่ะ ตอนนี้ไก่ของเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ ต่อเราก็ใส่ตัวน้ำซุปลงไปเลย อันนี้ ตามด้วยเครื่องปรุงค่ะ สาเกค่ะ โชยุ มิรินค่ะ ผงดาชิ อันนี้ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน ทีนี้เราจะเคี่ยวต่อสักพักหนึ่งให้น้ำมันงวดนิดนึง เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มงวดลงไปแล้วนะคะ แล้วก็น้ำเดือดแล้ว ทีนี้เราจะมาตีไข่ใส่ลงไป เดี๋ยวค่อยใส่ไข่ดีกว่า ใส่ต้นหอมก่อน อันนี้ให้หมดเลย หลายใจทำหลายอย่าง โอเค เดี๋ยวเดือดแล้วเราจะใส่ไข่ลงไปเลย ลงไปเลย อันนี้เราจะให้ไข่มันเยิ้มๆนะคะ ไม่ต้องสุกมาก แต่ถ้าใครไม่กินเยิ้มอ่ะ ก็สุกมากหน่อยก็ได้ ประมาณนี้ ตั้งไฟต่ออีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราปิดเตาแล้วก็ไปราดใส่ข้าวได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ข้าวหน้าไก่ราดไข่แบบญี่ปุ่นของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะราดข้าวเลย โอ้ยร้อน โอเค ราดลงไปเลย โอ้ เยอะมาก นี่ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะตกแต่งด้วยต้นหอมญี่ปุ่นซอยนิดนึงก็ได้ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายมากๆ แล้วก็น่าทานด้วย สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot t v ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v สวัสดีค่ะ